โค้งสุดท้ายกับกิจกรรม ยี่สิบเอ็ด วันขยายดาวดวงใหม่ ง่ายๆ เพียงคุณมีตำแหน่ง อาร์ สอง ขึ้นไป ก็มีสิทธิ์ได้รับของแถมจากการแนะนำคนใหม่ เมื่อสั่งซื้อเซ็ตสตาร์ที่ร่วมรายการดังต่อไปนี้ และเพียงคุณแนะนำตรงสมาชิกใหม่ใต้สายงานให้ครบ สาม คน โดยมียอดแจง สี่ร้อย พี วี ต่อคน รับฟรี อินคาออยล์ สาม ขวด มูลค่า หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบห้า บาท ยังไม่พอ ยังได้ขึ้นตำแหน่ง อาร์ สาม Star รับฟรีอีก สาม ขวดกับกิจกรรมชิงดาว รวมเป็น หก ขวด มูลค่า สองพันห้าร้อยห้าสิบ บาท คุณใช่ไหมที่จะไม่พลาดโอกาสดีๆ เช่นนี้ สิ้นสุด สามสิบ กันยายนนี้แล้ว มาร่วมกันขยายดาวดวงใหม่กันเยอะๆ กับโค้งสุดท้าย ยี่สิบเอ็ด วันขยายดาวดวงใหม่